ชิหายแล้วโดนทุกตัวเลยหน้าช่อง พูดพร้อมกันหน่อยเร็ว อาร์ ไอ พี หน้าช่อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยครับ พูดพร้อมกันหน่อยเลยครับ อาร์ ไอ พี หน้าช่องครับสี่คู่โดนทุกตัวเลยครับกราบงามๆกราบสวยๆขอโทษขออภัยสมาชิกที่ตามเบนซ์กันด้วยในหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับผมของมันโดนกันได้ครับ ของมันโดนกันได้จริงๆครับกราบขอโทษกราบขออภัยจริงๆครับรอบบอลดึกระยำใจกันสุดๆเลยครับกราบขอโทษกราบขออภัยกันอีกรอบครับวันนี้นำมาเสิร์ฟกันอีกเช่นเคยครับสำหรับหน้าช่องครับจัดหนักจัดเน้นในกลางสัปดาห์วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานนี้ขอสรุปผลงานผลประกอบการรวมๆให้ฟังกันก่อนครับเมื่อวานนี้เหมือนที่เบนบอกไว้ครับชิหายแล้วโดนทุกตัวเลยหน้าช่องสี่คู่ที่วาดวางไว้ให้ครับโดนทุกคู่ครับยอมรับจากใจลูกผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าเบนเทบอลโดนจริงๆครับสี่คู่ลิเวอร์บาเยิร์นเอซีสูงเบนฟิก้าโมนาโกครับโดนจริงๆครับเมื่อวานนี้แต่ก็ยังดีครับที่สมาชิกในหมู่บ้านเมื่อวานนี้ยังได้ยิ้มแป้นยิ้มหวานยิ้มสุดๆในผลประกอบการรอบเย็นที่ได้วาดวางไว้ให้ครับเนี่ยยังดีอกดีใจอยู่ครับโดยภาพรวมแล้วเมื่อวานนี้บวกลบคูณหารยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ขาดทุนและมีกำไรกันเล็กน้อยเพราะทั้งเน้นการันตีรอบบอลเย็นมาทุกตัวครับไม่ว่าจะเอฟมารินอสบุรีรัมย์และก็ซานฟาเซ่ฮิโรชิมาครับทั้งเน้นจับเน้นสามตัวมาใส่ใส่ในชุดอัลบั้มสามครับดีอกดีใจแล้วรอบบอลดึกนะครับตัวขนมหวานทานง่ายอย่างซันเดอร์แลนด์ก็ทำผลงานได้อยู่นะภาพรวม ผลประกอบการยังอยู่ในทิศทางที่โอเคใช้ได้แปดวันติดๆแล้วครับกับในบ้านที่เบนซ์พาพี่ๆสมาชิกบวกและที่สำคัญเลยครับก่อนที่เราจะไปรับฟังทัศนฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโปรแกรมฟุตบอลยังน่าสนใจและการประกบคู่วันนี้คัดสรรมาให้แล้วเน้นๆแก้มือหนักๆสามคู่ในหน้าช่องกันก่อนเดี๋ยวตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอกันในหน้าไลฟ์สดบวกกับในหมู่บ้านเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามานะครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์ครับมีคำบรรยายคำอธิบายเสียสละเวลานิดนึงอ่านคำอธิบายอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านจะเจอทางเข้าหมู่บ้านเทพบอลหวานเจี๊ยบมาสดชื่นมาหวานฉ่ำไปด้วยกันในหมู่บ้านนะครับฝากไว้ด้วยครับเปิดใจแล้วตามเข้ามาครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและอีกหนึ่งอย่างครับ เหตุผลสำคัญครับสปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์หลักที่เบนซ์อยู่นะตอนนี้ครับการันตีความมั่นคงมั่นคงเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่อื่นไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงไม่มั่นคงมาอยู่ทุกที่เดียวกันครับการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้คัดสรรมาให้แล้วครับสามคู่หน้าช่องเน้นๆนะครับลดระดับจากสี่เหลือสามกันหน่อยนะครับสามคู่นี้น่าสนใจมากข้อมูลฟุตบอลดีๆเหตุผลฟุตบอลดีๆคลิปนี้มีคำตอบเปิดหัวจัดคู่แรกสวยๆครับเบนขอโฟกัสไปที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับผมระหว่างเฟเนบาเช่วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันเดอร์เลชครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ได้เลยครับด้วยโจทย์ตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาในกระแสต่างประเทศเขามองว่าเป็นทางเฟเนบาเช่วันนี้เล่นในบ้านตัวเองต้องบังคับชนะและทำสกอร์ห่างสองประตูค่อยจะยิ้มหวานและเอเต็มๆแต่ถ้าชนะได้อย่างเดียวก็ยกหยวนกันไปถ้ามองโดยผลงานในภาพรวมต้องยกให้กับเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ณปัจจุบันทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าทั้ง head to head ที่เจอเจอกันบวกกับผลงานในภาพรวมห้าเกมหลังสุดเฟเนบาเช่รวมทุกรายการไม่แพ้ใครมาเลยครับเป็นการชนะมาสี่เกมและเสมอหนึ่งเกมกับสิ่งสำคัญครับในการที่เฟเนบาเช่เล่นในบ้านตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับในการที่เล่นดีเพราะหกเกมหลังสุดที่เล่นในบ้านตัวเองไม่แพ้ใครมาเหมือนเช่นเคยครับชนะไปถึงห้าเกมและเสมอไปหนึ่งเกมในบ้านตัวเองนัดล่าสุดในรายการตุรกีครับก็อัดทีมเยือนไปถึงห้าประตูต่อศูนย์แล้วมามองทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอันเดอร์เลชบ้างครับผลงานโดยภาพรวมเป็นช่วงที่ drop ลงไปเยอะเหมือนกันเพราะห้าเกมหลังสุดอันเดอร์เลชชนะได้แค่สองเกมแพ้สองเกมและเสมอหนึ่งเกมยิ่งการที่ออกไปเป็นเกมเยือนแล้วด้วยครับสี่เกมหลังสุดรวมทุกรายการของอันเดอร์เลชยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยทัศนะฟุตบอลคู่แรกที่อยากจะให้เชียร์เชียร์เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่สวยจะจัดและสวยมากๆเป็นคู่แรกลุยกันต่อในคู่ที่สองยังอยู่ที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีระหว่างเจ้าบ้านอย่างมิชิแลนด์วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดสำหรับคู่นี้นะครับที่เจาะลึกลงไปกระแสต่างประเทศเขายกให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซเซดัดวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยเกรดฟุตบอลเปิดมาดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างมิดแลนด์อยู่เล็กน้อยคือวันนี้เรอัลโซเซดัดต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนขอซื้อใจซื้อสองมุมเชียร์เจ้าบ้านอย่างมิดแลนด์วันนี้จะเปิดบ้านไม่แพ้ เลอัลโซสระเป็นอย่างน้อยครับมิดทิแลนด์ดินแดนศรีวิไลก็ต้องบอกว่าถ้ามองด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นครับต้องยกให้กับมิดทิแลนด์ช่วงที่ผ่านมาทำผลงานโดยภาพรวมดีกว่าเกรดฟุตบอลอาจจะเป็นรองก็ตามที Head to Head ไม่เคยเจอเจอกันมาก่อน สี่ เกมหลังสุดของมิดทิแลนด์ไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะมา สาม เกม และก็เสมอเพียง หนึ่ง เกม แล้วทุนเดิมของฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลอัลโซสระเล่นนอกบ้านไม่ดีเล่นเป็นเกมเยือนไม่ดีครับ สาม เกมล่าสุดรวมทุกรายการแพ้รวดมาทั้ง สาม เกมวันนี้ออกมาเป็นเกมเยือนด้วยแนะนำทัศนะฟุตบอลคู่ที่สองที่น่าเชียร์เชียร์เจ้าบ้านอย่างมิดทิแลนด์วันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยมิดทิแลนด์ดินแดนศิวิไลปิดท้ายสวยๆในฟุตบอลคู่ที่สามที่น่าเชียร์ครับยังโฟกัสอยู่ที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกอีกหนึ่งคู่ครับคิกออฟพร้อมกันเลยคือเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีระหว่างเจ้าบ้านอย่างเฟเรนวารอสซี่วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิตอเรียพอลเซนครับสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนซ์ยังยืนพื้นให้เลือกเชียร์ที่ เจ้าบ้านอย่างเฟเรนวารอสซี่เล่นในบ้านดีโคตรๆครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างเฟเรนวารอสซี่ไปได้เลยครับก็ต้องบอกว่าถ้ามองถึงผลงานและฟอร์มการเล่นของเฟเรนวารอสซี่ครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่พวกเขาเล่นในบ้านตัวเองดีมากเพราะเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่ว่าจะในลีกหรือบอลถ้วยในบ้านตัวเองไม่แพ้ใครมาเลยแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับวิตอเรียพอลเซนในการที่ออกไปเป็นเกมเยือนไม่ดีสภาพร่างกายนักเตะบวกกับ สภาพอากาศยังเอื้อให้กับเจ้าบ้านอย่างเฟเรนวารอซี่วันนี้เชียร์ได้ตัวหลักๆก็อยู่กันครบบวกกับภาพรวมและกระแสภายในเชียร์เฟเรนวารอซี่ในบ้านวันนี้ไม่มีผิดหวังครับนี่คือสามคู่ในหน้าช่องจัดหนักๆจัดเน้นๆแก้มือค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยครับสรุปให้เลยครับสามคู่มองเจ้าบ้านทั้งหมดเลยครับเฟเนบาเช่มิดเทแลนด์และก็เฟเรนวารอซี่ตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากให้พี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเปิดใจแล้วตามเข้ามาปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเหตุผลฟุตบอลเบนจะวิเคราะห์ไว้ให้ในหมู่บ้านใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าหมู่บ้านอยู่เสียสละเวลาหนึ่งอ่านคำบรรยายและพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันนี้เหมือนเช่นเคยครับขอให้พี่สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว